แป๋วคิดว่าชีวิตของคนเรา มันไม่ได้ยั่งยืน ยาวนานไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า การที่เราจะคิดว่าตัวเราเองนั้นเก่งกว่าคนอื่น บางทีเราอาจจะเก่ง เรียนรู้ได้เท่าทันหลายๆคน แต่เราอาจจะมีความเชี่ยวชาญที่สู้กันไม่ได้ เพราะว่าคนที่มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญ คือเขาจะต้องทำตรงจุดนั้นมา ทำสิ่งสิ่งนั้นมา มีการผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่า เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ควรที่จะมองว่าตัวเราเก่งหรือวิเศษมากกว่าผู้อื่น คำโบราณที่ว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า คนเราแต่ละคนก็มีความสามารถความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะเก่งไปเสียทุกอย่างหรือเก่งที่สุดในโลก แต่อยู่ที่ว่าสิ่งที่เก่งเรานั้น เราจะนำเอานำเอาไปใช้ได้ขนาดไหน เพราะฉะนั้นเราควรฝึกตนให้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆ อยู่กับเขาให้นานพอ อยู่กับเขาให้มากพอ แล้วก็เอาความเชี่ยวชาญนั้นออกไปใช้ในการประกอบสัมมาอาชีพ แล้วก็เปิดรับความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา